ไม่มีเครดิตใช้เงินออกรถเพียง 29,999 บาท ไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ ปุยปุ้ยเองค่ะ ปุยปุ้ย The Exclusive Motor เองค่ะ วันนี้นะคะ อย่างที่พี่บอกตั้งแต่เปิดคลิปเลยว่าตอนนี้นะคะ ปุ้ยมีแคมเปญดีๆค่ะ ออกรถไม่มีเครดิตใช้เงินไม่ถึง 30,000 บาทว่าใช้แค่ 29,999 บาทเท่านั้นเองค่ะ ตอนนี้นะคะ The Exclusive Motor ของเราจับมือร่วมกับ AY หรือว่าธนาคารกรุงศรีนั่นเอง ไม่ว่านะคะเพื่อนๆนะคะจะประกอบธุรกิจอาชีพอะไรก็แล้วแต่ รับเงินสดที่ว่ายากว่ายากเหลือเกิน ไม่มีเครดิตนะคะใช้เงินออกรถเพียง 29,999 บาทเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งมันจะเป็นรุ่นอะไร ไปดูกันค่ะทาดานเริ่มต้นเลยนะคะ อันนี้ขวานมาเลยดีกว่า ก็คือตอนนี้นะคะ เป็นขนทัพ D-Max ค่ะเพื่อนๆ D-Max นะคะ 1.9S ตัวเตี้ยแบบขับนะคะ มาเนี่ยโอ้โหละลานตากันไปเลย ขายแค่ 439,000 บาทเท่านั้นด้วยค่ะเพื่อนๆรถทุกคันเนี่ยราคาเท่ากันหมดเลย ดังนั้นนะคะ เพื่อนๆมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อน และรถทุกคันของปุ้ยนะคะ ก็ยังมาพร้อมกับ warranty หลังการขายอีกถึง 1 ปีเต็มกันไปเลย และที่สำคัญนะคะ ไม่ได้ว่าปุ้ยมีแค่ตัว D-Max อย่างเดียว ปุ้ยยังมีปาดไปเลยชาดานนี่นะ Toyota Revo นะคะ 2.4 ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นแคปหรือว่า 4 ประตูนะคะ มีให้เลือกหลากหลายรุ่นมาก ๆ เริ่มต้นเลย J Plus ตัว E แล้วก็ยังมีราคาเนี่ย เริ่มต้นที่ 449,000 บาทเท่านั้นเอง เหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือนกันเลยไม่ว่าจะเป็นตัว D-Max หรือว่าตัว Revo ก็แล้วแต่นะคะ ถ้าไม่มีเครดิตใช้เงินออกรถแค่ 29,999 บาทเท่านั้นเอง เพราะว่าเรานะคะจับมือกับธนาคารกรุงศรีนะคะ ซึ่งธนาคารกรุงศรีนะคะ ตอนนี้นะมีแคมเปญที่แบบดีมากๆเลย เพื่อนๆนะคะไม่ต้องมีเครดิตเลยไม่ต้องจำเป็นเลย รับเงินสดก็แล้วแต่ไม่ต้องรับสลิปอะไรเลย ไม่เป็นไรเลย มาหาเราตอนนี้นะคะตอบโจทย์มากๆเลย และที่สำคัญนะคะล็อตนี้นะคะ น่าจะเป็นล็อตสุดท้ายแล้ว เป็นโปรโมชั่นแค่เดือนตุลาคมนี้เท่านั้นเองนะคะ หมดแล้วหมดเลย หมดทั้งรถหมดทั้งโปรหมดทั้งแคมเปญด้วยค่ะได้เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวปุ้ยขอไล่ให้ดู เอาสักน้ำจิ้มอย่างละคันก่อน เดี๋ยวตามปุ้ยกันไปเลยค่ะ เดี๋ยวปุ้ยนะคะจะพาชมตัวอย่างสักหนึ่งคันก่อนละกันสำหรับเจ้า D-Max เริ่มคันนี้เลยก็คืออย่างที่เห็นนะคะว่าได้สีขาว clean clean เดิมๆจากโรงงานเลย ไม่ว่าจะชิ้นส่วนหน้ากลางท้ายหลังนะคะ คือเหมือนกันทั้งหมดและที่สำคัญนะคะเรื่องของปุ้ยนะคะรับประกันเลยว่าไม่มีการชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม ไม่มีพลิกคว่ำและก็ไม่มีการกรอไมล์ค่ะ ดูนะคะ ไม่ว่าจะยางไม่ว่าจะล้อนะคะ หรือว่าไฟท้ายด้านหลังอะไรก็แล้วแต่นี่คือเดิมๆจากโรงงานทั้งคันไม่ว่าจะเป็นคันไหนนะคะ ก็ได้สเปคนี้ทั้งหมดเลยก็คือเจ้า D-Max 1.9S ปี 2017 นะคะ ตัวนี้ อ่ะ มา เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันบ้างดีกว่า ว่ามันเป็นยังไง เริ่มตั้งแต่ เปิดเลย นี่อย่างที่เห็นเลยนะคะ ดูได้เลยว่าพวงมาลัยนี่เดิมๆทั้งหมดเลยนะคะไม่มีการฉีกขาดเลยเบาะผ้านะคะ ไม่มีการฉีกขาดเลยนะคะ ไม่มีการตัดเย็บอะไรทั้งสิ้นนี่คือเดิมๆเลย ทุกคันนะคะ ก็เป็นแบบนี้เหมือนกันทั้งหมดเลยค่ะสำหรับสเปคนี้นะคะ และตัวนี้นะคะยังได้เกียร์ 6 สปีดอีกด้วยพูดง่ายๆเลยเราไม่ต้องอะไรมากนะคะ บอกเลยว่าแอร์เย็นเพลงเพราะและทุกอย่างนะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานเลย คุณมีหน้าที่แค่เติมน้ำมันอย่างเดียวค่ะ พร้อมใช้งานได้เลยทันทีเดี๋ยวเราดูด้านหลังดีกว่าค่ะ อันนี้นะคะเป็นแบบ Open Cab ด้วย เปิดทีนึง ไม่เล็กเลยเขาบอกเลยนั่งสบายแน่นอนข้างหลังได้เป็นเบาะหนังอีกด้วย เดี๋ยวปุ้ยนั่งดูก่อนนี้ว่าเป็นยังไงเฮ้ย เห็นไหมสบายสบายเลยสำหรับแบบว่าคนแบบผู้หญิงขายาวแบบปุ้ย เห็นไหมอวบอัดหน่อยก็ยังนั่งได้สบายๆเลย เห็นไหมคะ โอเค งั้นเดี๋ยวถ้าดูคันนี้อย่างเดียวเดี๋ยวฝั่งนู้นจะเสียใจ เราไปดูฝั่งโตต้าบ้างดีกว่า มาตามมาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวปุ้ยขอปิดก่อนนะ ก็เหมือนกันเลยสำหรับเจ้า Toyota Revo นะคะ คันนี้นะคะ มีตั้งแต่ปี 2016 2017 โอ้โห มีเยอะแยะมากมายเลย แต่ปุ้ยขอเปิดสักคันก่อนละกัน รุ่นเริ่มต้นเลย เพราะว่าอันนี้เราเป็น S แล้วใช่ไหมอันนี้ไปขอเป็นตัว J Plus ดีกว่า คันนี้นะคะคือ Toyota J Plus ปี 2016 ค่ะเพื่อนๆ รุ่นเริ่มต้นเลย เพื่อนๆลองดูปุ้ยขนทับสีบรอนซ์มาทั้งหมดเลย เพราะเพื่อนๆอาจจะบอกโอ๊ยเลือกลำบากเหลือเกินสีนั่นก็สวยสีนี้ก็สวย คันนี้นะคะเพื่อนๆไม่ต้องเลือกเลย ปุ้ยเลือกให้เพื่อนๆเลยคือได้สีบรอนซ์ทั้งหมดเลย และที่สำคัญนะคะทุกคันนะคะ มาพร้อมแคลรี่บอยทั้งหมดเลย ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ สีเดิมๆจากโรงงานทั้งคันเลย ไม่ว่าจะด้านหน้าหรือด้านหลังนะคะ ลองดูได้ก่อนได้เลย ตอบโจทย์เลยเหมาะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่อยากได้ตัวที่มีแคลรี่บอยอยู่คันนี้เพื่อนๆไม่ต้องทำอะไรแล้ว เราลงเล่มแล้วก็ใส่แคลรี่บอยให้ทั้งหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่าค่ะว่ามันเป็นยังไง ตามมาดูกันค่ะ อย่างที่บอกว่ามันเป็นตัวเริ่มต้นเนาะตัว J Plus นะคันนี้ ปุ้ยเปิดก่อนเลย ว้าว ขออนุญาตนั่งเลยค่ะ ตัวนี้เป็นตัว J Plus จากที่จับนะคะพวงมาลัยเนี่ยยังสวยงามมาก สวยงามมากๆเลยปุ้ยขออนุญาตสตาร์ทดีกว่า เฮ้ยไมล์น้อยด้วยนะคะ ไมล์เพียง 90,000 เท่านั้นเองคันนี้ เขาบอกเลยว่าของเราอย่างที่ปุ้ยบอกนะคะว่าของเราเนี่ยไมล์แท้แน่นอน 100% นะคะ เหมือนกันเลยแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอน และเบาะคู่หน้านะคะก็ยังได้เป็นเบาะผ้า แต่ไม่มีการฉีกขาดอะไรทั้งสิ้นเลย ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว 5 speed นะคะเพื่อนๆสำหรับคันนี้เนาะเดี๋ยวเราดูคร่าวๆก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวเราลองดูด้านหลังในส่วนของ legroom ด้านหลัง Open Cab ด้านหลังเนาะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูตัวด้านหลังของ cab กันต่อเลยดีกว่า เหมือนกันเลยตัวนี้นะคะก็เป็น Open Cab ค่ะ แล้วก็ได้เบาะหนังด้วย เบาะหนังก็สวยงามมากเลย เดิมๆเลยนะคะ ไม่มีการฉีกขาดเหมือนเดิมเลยไปลองขึ้นไปดูนะคะว่ามันเป็นยังไงบ้าง เฮ้ย มันนั่งสบายมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าคุณนะคะจะเป็นผู้หญิงไซส์ไหนนะคะก็ยังนั่งได้สบายๆเลย ดูอย่างปุ้ยเป็นตัวอย่างเนาะ เห็นไหมคะว่ามันกว้างขวางจริง ๆ เลย เดี๋ยวเรานะคะไปสรุปราคาโปรโมชั่นดีกว่าสำหรับเดือนตุลาคมนี้ว่ามันมีอะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ สำหรับราคานะคะ เดี๋ยวปุ้ยมาสรุปกันเลยดีกว่า ฝั่ง D-Max ราคานะคะ 439,000 บาท ทุกคันเท่ากันหมดเลยนะคะ และเดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งค่ะสำหรับฝั่ง Revo นะคะ เริ่มต้นนะคะแค่ 449,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ เพราะว่าเรานะคะมีทั้งหลายตัวเลยเริ่มต้นตั้งแต่ตัว J Plus ยันตัว E เลย และยังมีทั้งแคปแล้วก็ 4 ประตูอีกด้วยสำหรับฝั่ง Toyota Revo เนาะดังนั้นนะคะไปขอมาสรุปแคมเปญสำหรับเดือนตุลาคมนี้เลยดีกว่า ถ้าเพื่อนๆนะคะไม่มีเครดิตค่ะ ใช้เงินออกรถแค่ 29,999 บาทเท่านั้นเอง แต่ถ้าเพื่อนๆมีเครดิตนะฟรีดาวน์กันไปเลยเขาบอกเลยว่าถ้าหมดล็อตนี้แล้วหมดเลยนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นนี้นะ มีแค่เดือนตุลาคมเท่านั้นนะคะวิบอกเลยนะว่าจะเต้นจะเดือดจะตลกกันไปเลย ดังนั้นนะคะเพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะคนไหนนะคะ ที่เข้าสเปคนี้อยู่ก็คือว่าอาชีพอิสระรับเงินสดแถมไม่มีการเดินบัญชีนะคะ และก็ไม่มีเครดิต ต้องรีบแล้วนะคะ หมดแล้วหมดเลยเหมือนเดิมเลยงั้นสำหรับวันนี้นะคะ ปุ้ยต้องขอตัวไปก่อน ปุ้ยขอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ปุ้ยด้วยนะคะ ออกรถง่ายๆ ต้องปุ้ยเท่านั้นค่ะ